สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผม สีดำเดิมโรงงานนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ มีแต่งมานิดหน่อย โดยรวมสวยนะครับ สะอาดพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม ชุดสีโดยรวมนะครับ สวยนะครับ มีรอยขีดข่วนทั่วไปนิดหน่อยนะฮะ ตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆ ทะเบียนนี้ก็เป็นแบบพับได้นะครับผม พับเก็บได้นะดึงออกได้นะครับ ท่อเดิมๆนะครับผม มีกันดีดมาให้ ยางก็ดอกเหลือๆนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาดนะครับ พร้อมใช้งาน เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ คันนี้มาอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับผม โดยรวมดีมากนะครับคันนี้ สวยใสสะอาดเลย ฝั่งเครื่องด้านซ้ายนะครับ มีสีลอกบ้างนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ